ขึ้นชื่อว่าพรานย่อมเป็นผู้ที่มีประสบการณ์อยู่ในผืนป่ามากกว่าใครยิ่งเป็นพรานอาวุโสหรือว่าพรานรุ่นเก่าๆก็ย่อมผ่านอะไรมามากมายมากกว่าพรานรุ่นหลังๆมากนักพรานรุ่นใหม่ๆถึงจำเป็นจะต้องเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากพรานรุ่นเก่าๆมาแทบจะทุกคนไม่มากก็น้อย พรานเดชวัยห้าสิบห้าปีที่ถือว่าเป็นพรานรุ่นใหญ่คนหนึ่งมีพรานหนุ่มหลายๆคนที่ชอบไปเรียนรู้วิชาทั้งเรื่องการล่าสัตว์การใช้อาวุธและวิชาอาคมต่างๆจากแกซึ่งแกก็ได้ถ่ายทอดให้กับพรานรุ่นหลังๆไปจนหมดสิ้นอย่างไม่มีหวงแหนโดยเฉพาะวิชาอาคมแต่ละคนนั้นความเข้มขลังก็ย่อมแตกต่างกันออกไปตามแต่ใครจะมีการฝึกฝนหรือว่าหมั่นเพียรเพิ่มพลังสมาธิภาวนามากแค่ไหนเท่านั้นถึงจะทำให้วิชาอาคมมีความเข้มขลังมากกว่าใคร แม้จะเป็นวิชาเดียวกันกับที่แกถ่ายทอดให้กับพรานรุ่นหลังๆไปก็ตามแต่แกเป็นผู้ที่ชอบหมั่นเพียรฝึกฝนเพิ่มพูนพลังจิตสมาธิอยู่เสมออาคมย่อมมีความแก่กล้ามากกว่าใครทั้งสิ้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะแก่กล้ามากกว่าพรานรุ่นใหญ่อีกหลายคนในหมู่บ้านเพราะว่าแต่ละคนนั้นก็ย่อมมีดีแตกต่างกันออกไปพรานเดชแกเป็นพรานที่ชอบล่าสัตว์ใหญ่ๆโดยเฉพาะกับกระทิงและควายป่าทุกครั้งที่ล่าได้ก็ใช่ว่าจะเอาเนื้อหนังของมันออกไปจนหมดแกจะเลือกเอาเฉพาะส่วนที่แกชอบกินเท่านั้นส่วนที่เหลือทั้งหมดก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ให้เป็นอาหารของสัตว์ป่านักล่าต่อไป ซึ่งตามนิสัยของพรานทั่วๆไปไม่ชอบการกระทำแบบนี้มากนักเพราะถือว่าเป็นการทำลายธรรมชาติซะมากกว่าแต่นั่นมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของแต่ละคน เพราะว่าสมัยก่อนนั้นสัตว์ป่ายังมีหากินอยู่อย่างชุกชุมเมื่อช่วงวัยหนุ่มนั้นแกเคยประจันหน้ากับเสือลายพาดกรมาแล้วตัวต่อตัวแม้ว่าช่วงนั้นจะยังไม่มีความแก่กล้าวิชาอาคมมากนักแต่เรื่องจิตใจของแกนั้นพรานคนอื่นๆเป็นต้องยอมรับถึงความกล้าหาญไม่กลัวตายของแกมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแม้แต่เสือแกก็ยังฆ่าได้ด้วยมีดอาคมที่พกติดตัวเพียงแค่เล่มเดียวเท่านั้นก็สามารถที่จะสยบและถลกเอาหนังของมันไปขายได้โดยที่แกนั้นไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนตามร่างกายแม้แต่นิดเดียวขึ้นชื่อว่าเป็นพรานที่มีความเหนียวมาตั้งแต่สมัยหนุ่มโน่นแล้วและประวัติของแกที่เคยฆ่าเสือมานี่เองถึงได้มีพรานรุ่นหลังๆมาขอเรียนวิชาจากแกหลายคนทุกครั้งยามที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าพรานเดชแกจะไม่ได้รีบได้ร้อนที่จะยิงสัตว์ป่าตามที่ตัวเองต้องการแกจะใช้เวลาส่วนใหญ่ที่อยู่บนนั่งห้างนั่งสมาธิเพื่อเพิ่มพูนพลังจิตของตนเองอยู่เป็นประจำเพื่อที่จะได้มีวิชาอาคมและใช้อาคมได้อย่างเข้มขลัง วัยห้าสิบห้าปีสำหรับพรานเดชไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของสุขภาพและร่างกายแกยังแข็งแรงกระฉับกระเฉงไม่ต่างอะไรกับพรานรุ่นหนุ่มๆเมื่อหลายวันก่อนได้ข่าวว่ามีพรานในหมู่บ้านที่เข้าไปนั่งห้างพบเจอกับเสือเข้าด้วยซึ่งเรื่องการพบเจอกับเสือนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่มีอยู่ในทุกๆพื้นที่ในป่าอยู่แล้วแต่เกิดจากนานๆทีปีหนที่มันจะเล็ดลอดออกมาจากป่าลึกมาหากินอยู่ในถิ่นที่หากินของชาวบ้านเมื่อถูกพรานไล่ยิงมันก็จะหนีกลับเข้าป่าลึกไปอีกแต่ไอ้ลายพาดกรตัวนี้มันเหมือนไม่กลัวกระสุนปืนหลังจากที่พรานผู้นั้นได้ยิงขู่ไปหนึ่งนัดเมื่อเห็นว่ามันไม่กลัวกระสุนปืนก็เลยยิงซ้ำเข้าไปที่ร่างของมันอีกนัดครั้งนี้มันถึงกับสะดุ้งโหยงแต่มันไม่ได้ตกใจหรือว่ากระโจนหนีไปไหนแถมยังร้องคำรามลั่นโดยความโมโหมองหาผู้ที่ยิงปืนใส่ตนเองไปทั่วแต่เมื่อไม่เจอมันก็ค่อยๆเดินหายเข้าไปในป่าลึกพรานผู้นั้นไม่รู้ว่ากระสุนปืนเข้าไปถูกส่วนไหนของมันเพราะดูเหมือนว่ามันจะไม่มีความเจ็บปวดอะไรเลยมีเพียงแค่ทำให้มันแค่สะดุ้งเท่านั้นเมื่อกลับมาที่หมู่บ้านจึงได้บอกเตือนกับพรานและชาวบ้านให้ระวังตัวเรื่องเสือเอาไว้พรานเดชแกไม่ได้กลัวเรื่องเสือแถมยังคิดท้าทายว่าหากเจอมันด้วยตัวเองจะไม่ปล่อยให้มันหนีรอดไปได้เด็ดขาดเมื่อแกเข้าไปนั่งห้างอยู่ในป่าช่วงสองคืนแรกยังไม่ได้ยิงกระทิงป่าหรือว่าควายป่าแม้แต่ตัวเดียวแต่ยังคงใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฝึกจิตเพิ่มพลังสมาธิอยู่เสมอแกนั่งห้างอยู่ในป่าจนครบสามวันก็ออกมา ครั้งนี้ไม่ได้เข้าไปล่าสัตว์ป่าเหมือนอย่างที่เคยในใจของแกคิดถึงแต่เรื่องเสือที่ชาวบ้านบอกเล่าให้ฟังโดยความที่อยากจะล่าเสืออีกสักครั้งก่อนที่จะเกษียณจากการเป็นพรานในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเพราะเห็นว่าตนเองนั้นอายุก็มากโขแล้วพรานรุ่นเดียวกันก็เลิกเข้าป่ากันไปจนหมด หลังจากพักผ่อนอยู่ที่หมู่บ้านเพียงแค่คืนเดียวช่วงเที่ยงๆของวันรุ่งขึ้นก็ได้ข่าวร้ายว่ามีชาวบ้านในหมู่บ้านถูกเสือฆ่าตายไปหนึ่งคนหลังจากที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่า เมื่อมันฆ่าเหยื่อแล้วมันก็กัดกินจนอิ่มหนำแถมมันยังป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆกับร่างของเหยื่อไม่ยอมไปไหน ไม่มีใครสามารถเข้าไปเอาร่างของคนตายออกมาจากป่าได้เพราะดูเหมือนว่ากระสุนปืนที่ยิงเข้าไปนั่นไม่รู้ว่าระคายผิวหนังของมันหรือไม่เพราะว่าทุกครั้งที่ระเบิดกระสุนออกไปแทนที่ไอ้ลายผาดก้อนนั่นมันจะตกใจหนีหรือว่าหวาดกลัวมันกลับพุ่งกระโจนเข้าใส่พรานที่ยิงจนต้องพากันหนีกระเจิงเมื่อพรานเดชรู้เรื่องแกจึงรีบกลับไปเตรียมข้าวห่อสัมภาระใส่ย่ามสะพายปืนเดินดิ่งเข้าป่าไปในทิศทางที่ชาวบ้านบอกโดยที่ก่อนหน้านั้นไม่ถึงชั่วโมงก็มีพรานหนุ่มสองคนซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของพรานเดชเองได้พากันเข้าไปในป่าก่อนแล้วเพื่อจะเข้าไปตามล่าเสือเช่นกันเมื่อเดินเท้าเข้าไปกลางป่าลึกซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณเกือบแปดกิโลเมตรยังจุดที่มีพรานถูกเสือฆ่าตายและกัดกินอยู่บริเวณนั้นแกก็ยังไม่รู้ว่าศพของพรานผู้นั้นกับเสืออยู่บริเวณไหน และก็คงจะไม่ถึงขนาดต้องตามไปดูศพเพราะไม่เช่นนั้นก็อาจจะเจอเข้ากับเสือเพราะไม่รู้ว่ามันจะหลบซ่อนตัวอยู่ตรงไหนจะเสียท่าให้มันเสียเปล่าๆแกหาต้นไม้อยู่ใกล้ๆกับบริเวณนั้นมากที่สุดเพื่อมัดนั่งห้างขึ้นมาดักอยู่บริเวณนั้นเพราะว่ามันเป็นเส้นทางลงไปที่ลำธารคิดว่าเสือมันจะต้องผ่านลงไปกินน้ำหลังจากที่มันกินเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วช่วงนั้นเป็นเวลาเกือบจะค่ำหลังจากที่เดินเท้าเข้ามาฝ่ายพรานหนุ่มทั้งสองซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพรานเดชเองก็มัดห้างอยู่กันไม่ไกลจากพรานเดชมากนักแต่ทั้งสองฝ่ายต่างก็ไม่รู้ว่ามีใครอยู่บริเวณนั้นด้วยบรรยากาศในป่าแถบนี้ยิ่งมืดยิ่งเงียบสนิทไม่มีแม้แต่เสียงนกเสียงกาให้ได้ยินซึ่งเป็นเรื่องปกติหากว่ามีสัตว์ร้ายอยู่ในป่าบริเวณนั้นสัตว์ป่าอื่นๆย่อมไม่โผล่หรือเหยียบย่างเข้าไปใกล้พรานหนุ่มทั้งสองแม้ว่าจะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการพบเจอกับเสือแต่ก็ไม่เคยประมาทเมื่ออยู่ในผืนป่าขณะที่นั่งจับสายตาจ้องมองไปในความมืดก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกำลังใกล้เข้ามาที่ใต้นั่งห้างของตนเองทั้งสองจึงยกปืนสับไกเสียงดังสนั่นพร้อมๆกันกระสุนพุ่งเข้าไปที่ร่างของเงาตะคุ่มตะคุ่มนั่นซึ่งอันที่จริงมันก็คือเสือจริงๆนั่นแหละตามที่พรานทั้งสองคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกสิ้นเสียงปืนและประกายไฟพรานหนุ่มทั้งสองก็มองอะไรไม่เห็นอีกเสียงปืนนั่นทำให้พรานเดชรู้ว่ามีพรานคนอื่นๆอยู่ในป่าบริเวณนั้นด้วยก็เข้าใจว่าคงจะพากันเข้ามาตามล่าเสือเช่นเดียวกันกับแกและคิดว่าเสือคงจะเข้ามาอยู่ในป่าบริเวณนั้นแล้วคาดว่าร่างของพรานที่ตายคงจะอยู่ไม่ไกลกันมากนักไม่กี่อึดใจต่อมาก็มีเสียงฝีเท้าเหยียบย่ำใบไม้แห้งดังกอบแกบกอบแกบใกล้เข้ามา ด้วยสัญชาตญาณของพรานที่มีประสบการณ์มากอย่างพรานเดชแกรู้ได้ทันทีว่าเสียงฝีเท้าที่แผ่วเบาแบบนั้นน่าจะเป็นเสือแม้ความมืดจะมองอะไรไม่เห็นหรือมองไม่ค่อยชัดมากนักแต่ปืนในมือของแกก็เตรียมพร้อมที่จะสับไกได้ตลอดเวลาหากว่ามันโผล่เข้ามาใกล้ในวิถีกระสุนปืนเมื่อเสียงฝีเท้านั่นใกล้เข้ามาใต้นั่งห้างของแกเงาดำๆที่เห็นกลับเป็นร่างของคนแทนที่จะเป็นเสือแถมจากลักษณะที่เห็นดันเป็นผู้หญิงซะด้วยพรานผู้มีประสบการณ์มากมายกลับเผลอปากร้องเรียกทักลงไปนั่นใครมาเดินมืดๆค่ำๆอยู่แบบนั้นล่ะน่ะไม่รู้หรือไงว่าแถวนี้มันมีเสือผู้ที่อยู่ด้านล่างทำท่าทางสะดุ้งนิดหน่อยพรานเดชไม่ได้รู้สึกว่าร่างของหญิงสาวนั้นสะดุ้งเพราะคำว่าเสือหรือว่าตกใจเสียงของแกมากกว่า มีเสียงของหญิงสาวตอบกลับขึ้นมาว่าฉันมาตามหาผัวที่ถูกเสือฆ่าตาย ด้วยความมืดจนมองอะไรแทบไม่ถนัดก็เลยไม่รู้ว่าหญิงสาวนั่นเป็นใครกันแน่แต่นางบอกว่าเป็นเมียของพรานที่ถูกเสือฆ่าตายพรานเดชแกก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะเจอเสือลากไปกินเสืออีกคนถึงได้รีบบอกให้หญิงสาวนางนั้นรีบปีนขึ้นมาอยู่บนนั่งห้างซะก่อนส่วนตนนั้นคือพรานเดชนางคงรู้จักเพราะอยู่หมู่บ้านเดียวกัน หญิงสาวก็ตอบกลับมาว่าตนเองคงจะปีนขึ้นไปไม่ไหวเพราะเมื่อสักพักไม่รู้ว่าถูกใครยิงผู้ที่ยิงคงคิดว่าตนเองนั้นเป็นเสือ นางก็ก้มลงไปมองที่ขาเหมือนจะบอกว่าตนเองนั้นถูกยิงที่ขาจนบาดเจ็บพรานเดชอึกอักอึกอักอยู่ครู่หนึ่งเพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีตอนแรกตนเองก็คิดว่านางเป็นเสือเช่นกันแต่สุดท้ายโดยที่ไม่ต้องตอบอะไรแกก็สะพายปืนเอาไว้ที่ด้านหลังแล้วก็ปีนลงจากนั่งห้างพอกระโดดตุบลงไปถึงที่พื้นจ้องดูหน้าของหญิงสาวชัดๆแกกลับไม่ได้รู้จักหญิงสาวนางนี้มาก่อนแถมใบหน้าของหญิงสาวที่ดูเรียบง่ายธรรมดาจู่ๆก็แสยะยิ้มใช้มือทั้งสองข้างตะปบเข้าที่หัวไหล่ของพรานเดชพรานเดชเองยังไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นแม้จะมีประสบการณ์มามากมายจากการเป็นพรานแต่แกไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิตคิดว่าคงจะเป็นหญิงสาวชาวบ้านทั่วๆไปแต่เมื่อดูแล้วมันกลับไม่ใช่ จู่ๆนางก็กระชากเอาลำคอของพรานเดชเข้าไปขย่ำคราวนี้แหละที่ทำเอาพรานเดชตกใจก็คิดว่านางคงจะเป็นผีป่านางไม้แน่ๆแต่นั่นกลับไม่ใช่อีกเพราะจู่ๆร่างของนางก็กลับกลายไปเป็นเสือลายพาดกรไปต่อหน้าต่อตาคมเขี้ยวของมันขย่ำกระชากเนื้อหนังบริเวณหัวไหล่และลำคอหมายจะฉีกร่างของพรานเดชกินเป็นอาหารแต่ด้วยเนื้อหนังที่มีความเหนียวของพรานเดชมันไม่สามารถที่จะใช้คมเขี้ยวของมันกัดฉีกออกไปได้ถึงได้รู้ว่าเหยื่อของมันไม่ใช่คนธรรมดาทั่วๆไป คราวนี้พรานเดชถึงได้รู้ว่านั่นคือเสือสมิง นางเสือสมิงสาวเมื่อรู้ว่าคมเขี้ยวของตนเองไม่สามารถจะทำอะไรพรานเดชได้มันก็ใช้เรี่ยวแรงอันมหาศาลเหวี่ยงกระชากร่างของพรานเดชกระเด็นออกไปจนร่างของพรานเดชนั้นเข้าไปกระทบกับต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆปืนที่สะพายอยู่ด้านหลังถึงกับกระบอกคดงอไม่สามารถจะใช้การได้และขาดกระเด็นหลุดออกไปเมื่อเห็นว่าปืนไม่สามารถที่จะใช้งานได้อีกพรานเดชก็เหมือนว่าเป็นพรานสิ้นท่าไม่มีอาวุธมีดอาคมก็อยู่ในย่ามบนนั่งห้างเหลือแต่วิชาอาคมกับความเหนียวที่อยู่กับตัวเท่านั้นหมายจะขยับตัวรีบปีนหนีขึ้นไปบนต้นไม้แต่ก็ยังช้ากว่านางเสือสมิงสาวที่พุ่งกระโจนเข้ามาขย่ำอีกรอบโดยที่ขณะนั้นพรานเดชไม่ได้รู้สึกตัวเลยว่า เหลียวแรงที่กระชากอันมหาศาลของนางเสือสมิงสาวกับแรงประทะที่ล่างกระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้อีกครั้งขาทั้งสองข้างของพรานเดชถึงกับหักสะบั้นจนต้องแหกปากร้องลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวดแม้จะไม่มีร่องรอยบาดแผลที่ผิวหนังก็ตามเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดของพรานเดชได้ยินไปถึงพรานหนุ่มทั้งสองที่นั่งห่างอยู่ไม่ไกลพรานหนุ่มทั้งสองจำได้ทันทีว่านั่นเป็นเสียงของพรานเดชผู้เป็นอาจารย์โดยไม่ต้องพูดอะไรกันมากพรานหนุ่มทั้งสองรีบสะพายปืนพากันปีนลงจากนั่งห้างสาวเท้าไปยังบริเวณที่ยังมีเสียงร้องของพรานเดชดังลั่นอยู่ ซึ่งนอกจากเสียงร้องของพรานเดชแล้วก็ยังมีเสียงร้องคำรามลั่นของเสือที่ดังมาพร้อมกันด้วยช่วงไม่กี่อึดใจเพราะอยู่ไม่ไกลกันมากพรานหนุ่มทั้งสองก็มาถึงบริเวณที่พรานเดชกำลังเสียท่าให้กับนางเสือสมิงสาวอยู่ปืนในมือของพรานหนุ่มทั้งสองก็ระเบิดตูมตามขึ้นเสียงดังสนั่นซึ่งบัดนี้กระสุนปืนของทั้งคู่ได้เปลี่ยนไปเป็นกระสุนอาคมไปแล้วเพราะหลังจากที่ยิงครั้งแรกนั้นไม่สามารถจะสยบมันลงได้พรานหนุ่มทั้งสองก็เลยคิดว่ากระสุนธรรมดาคงไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้ก็เลยเปลี่ยนเป็นกระสุนอาคมซึ่งกระสุนอาคมทั้งสองนัดก็พุ่งเข้าไปที่ร่างของนางเสือสมิงสาวอย่างจังจนร่างของมันล้มตึงลงบนนอนดิ้นพ่านอยู่ที่พื้นเมื่อนางเสือสมิงสาวรู้พิษสงของกระสุนอาคมก็ได้สิ้นท่าไปเสียแล้วเพื่อไม่ให้พลาดพรานหนุ่มทั้งสองจึงได้บรรจุกระสุนอาคมยิงซ้ำเข้าไปอีกสองนัดจนนางเสือสมิงสาวร้องคำรามลั่นเฮือกสุดท้ายก่อนที่จะขาดใจตายสนิทหลังจากนั้นก็ได้รีบพากันช่วยพรานเดชด้วยการหาไม้มาดามที่ขาทั้งสองข้างแม้ว่าจะหนังเหนียวมากแค่ไหนแต่กระดูกกระเดี่ยวนั้นไม่ได้เหนียวไปด้วยพรานที่มีอาคมแก่กล้าและประสบการณ์มากสุดท้ายก็ต้องมาเสียท่าให้กับนางเสือสมิงสาวแทบจะเอาชีวิตไม่รอดร่างกายฟกช้ำดำเขียวไปทั้งล่างด้วยแรงเหวี่ยงและกัดกระชากด้วยคมเขี้ยวของมันพรานหนุ่มทั้งสองถึงได้รู้จากปากของพรานเดชว่านั่นมันเป็นเสือสมิงตนถึงถูกเล่ห์เหลี่ยมของมันหลอกล่อให้ลงมาจากนั่งห้างจนเสียท่าแทนที่อีกไม่กี่ปีพรานเดชก็จะเกษียณจากอาชีพการเป็นพรานแล้วแต่ก็ต้องมาเลิกลาจากการเป็นพรานไปเสียนับตั้งแต่บัดนี้ด้วยการบาดเจ็บที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดหนึ่งในพรานหนุ่มได้ออกไปตามชาวบ้านให้เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ช่วยกันเก็บเอาร่างของพรานที่ตายห่อใส่ผ้าเอากลับไปด้วยเพราะแทบจะเหลือแต่โครงกระดูกส่วนร่างของนางเสือสมิงพรานรุ่นเก่าๆบอกให้จัดการเผามันทิ้งเสียไม่เช่นนั้นวิญญาณร้ายของมันอาจจะไปสิงสู่กับสัตว์ร้ายกลายเป็นสมิงขึ้นมาได้อีกในชีวิตของการเป็นพรานของพรานเดชแม้จะเคยเจอแต่เสือแต่ไม่เคยเจอเสือสมิงแบบนี้มาก่อนโชคดีที่เอาชีวิตรอดกลับมาได้และไม่มีชาวบ้านคนใดต้องมาสังเวยชีวิตเพิ่มให้กับมันอีกถือว่าเป็นบทเรียนให้กับพรานรุ่นหลังๆโดยเฉพาะกับพรานหนุ่มทั้งสองได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเก่งกล้ามากแค่ไหนก็อาจจะพลาดท่าเสียทีเอาชีวิตไปทิ้งเสียในป่าเมื่อใดก็ได้